วัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่หายไปนานเลยฮะกลับมาแล้วครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับโอ้โหคิดถึงกันนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้กลับมาแล้วครับผู้ชมครับเรามาวิเคราะห์การ์ดจอกันต่อหลังจากที่เราไล่ซีรีส์50ซีรีส์ไปเยอะแล้ววันนี้เป็นคิวของ
เออ
RTX 5070 Ti นี่คือตัวจบที่ 2K จริงๆหรือไม่และจะเป็นตัวไปต่อได้ที่ 4K จริงๆหรือเปล่าวันนี้ iHAVECPU คำตอบให้ครับกับการ์ดจอใบนี้คือ RTX 5070 Ti วันนี้
อา
ตัวนี้ร่างเต็มนะ
ครับผม
คือ 256 บิต Blackwell RAM 16 GB
อา
Based on CPU ตัวเดิมนะเห็นไหม Ryzen 5 7500F พอแค่นี้พอเรา based on ต่อความเป็นจริงแล้ววันนี้มีการอัปเกรดบอร์ดนิดนึงด้วยตัว MSI Pro B 650 MP ให้เหมาะสมหน่อย
นี่ครับ บดีแล้ว ครับผม
บอร์ดเป็น MSI Pro B B 650 MP ครับชิปเซ็ต B 650นั้นแล้วก็แรมวันนี้32
ครับ
GB มาท่าลงเหมือนเดิมง่ายๆ
ครับผม <chuckles>
ก็คือ Power Supply เนี่ยจะเป็น 850 วัตต์ 80 พัทโกตัวเดียวเลยนะ 850 วัตต์
อา <chuckles>
80 พัทโกครับแล้วก็ Storage วันนี้ 500 กิก read 5,000 เหมือนเช่นเคยครับก็ตามแต่มี
ครับ
sink แต่งด้วยนะต้องใส่ไปเถอะ
ต้องใส่ นะ
ID Cooling SE 24 X3 Plus ครับ 2 พัดลม
ครับ
890 บาทดังนั้นเนี่ยก็เป็นสเปคที่ผมบอกไปเนาะ 75F sink แต่งบอร์ด
อืม อืม
B 5070 Ti RAM 16 กิก32 กิกแรมเครื่องนะครับ Storage 500 Power Supply 850 วัตต์อะไร 50,000
ครับ 50,000
50,000
อุ๊ยราคาดีนะ
50K
ได้5070 Ti นะ
50K เท่านั้นเกมแรกคือ
ครับผม
Forza Horizon 5 สังเกตนะครับผมเป็น 4K ครับ
อาผมเป็น 2K
กราฟิก Extreme ครับ
กราฟิก Extreme พลังดิบนะ
พลังเด่นเหมือนกัน150 กับ 230 เฟรมครับคุณคิวครับแบบนี้ก็เรียกว่าไหวคู่หรือเปล่าฮะ
ไว้คู่สบาย
โอ
ส้บายโอ้โฮ
ย
4K 130มันจะแรงไปไหนนี่
มันแรงทั้งคู่ครับอันนี้คือ no frame gen นะ no DL นะนี่คือ native นะ
ใช่ไม่มี ครับ
เอ้ย PUBG เนี่ยผมบอกว่ามันสบายแหละก็
ก็พอๆกันนะ
พอเป็น 4K 2K อันนี้พอๆกันคือ
ใช่ๆๆครับ
เกมมันได้แค่นี้แหละ นะครับเล่นได้พอๆกัน
คงเต็มที่ของมันแล้ว
นะครับ
นะครับอืมอามา
ต่อมา
Red Dead
นะครับ Texture Ultra เป็น High นะครับ
เออ ตะ
Texture Ultra เป็น High พลังดิบนะ
ใช่110
โอ้ไม่ต่างครับเล่นได้ทั้งคู่ครับอันนี้
อาโอเคนี่ครับ
นะ
เอออันนี้ก็ต่างกันประมาณ30-40เฟรมนะครับอ่ะ
อ่ะ
Helldivers นะ
Helldivers ครับ 4K Native ครับกราฟิก Ultra ไม่ต้องมี Upscale นะ
มา native เลยนะครับ
Native ไหวทั้งคู่ครับเดี๋ยวให้คิวเล่นไหวทั้งคู่ครับ
ครับก็ตาม
ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องเปิด Upscale เลย
ก็สบายอะนะครับชัดดีด้วย
เปิด Upscale เลยอันนี้ 4K Very High Native เลยคิว
อะไร
เอากูก็ไหวอันนี้โอ้ย
ด่านใหม่ด่านใหม่นะ
อุ้ย
110
ของ
ถือว่าไหวไหมอันนั้น
ก็ปิ่มๆแต่ถ้า 2K สบาย 4K มีอาการ
ใช่ครับไม่อุ่นใจอ่ะ
แต่สวยคู่ นะครับ
ไม่อุ่นใจ เนี่ย60 110
60 110อ่ะต่อไป Delta Force ดีกว่า
โอเค
4K Ultimate
ครับ
เดียว balance frame gen เอาเปิด frame gen ก่อนอุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
แต่เกมมันก็มีกึกกักกึกกักอยู่นะ
มัน ก็ต้องรอให้มันนิ่งแป๊บนึงคิว อันที่ 4K ไหวครับ
โอ้โห 4K ยังสบายเลยนะครับ
4K ไหว 2K สบาย ถ้าทรงนี้นะ 7500F มันไหวอยู่แล้ว
เวอร์ไปแล้ว
สังเกตดูดิ 2K วิ่งแค่ 40% เอง ต่อไปพลังดิบครับผมเล่นในทั้งคู่ครับคิว
พลังดิบปิด
off ครับ
frame gen ด้วยนะครับ
ปิด frame gen ด้วยอย่างนี้ป่ะ อันเนี้ยคือ 4K พลังดิบเนี่ย
ค่อนข้างเหนื่อยนะผมว่า ไม่
ไม่ได้อยู่ในระยะปลอดภัย
ใช่ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ เมื่อกี้สู้มี60นะ
4K ผมให้ต้องคุณต้องเปิด frame gen ว่ะ
ใช่
DLSS Frame Gen 2x Quality ว่ะ
ครับ
4K
โอเค ultra นะ frame rate
อ๋อเหรอเอางี้เลยเหรอ
เอางี้เลยนี่ครับ โอ้ขนาดนี้ไม่มีแล้วมั้ง
ไม่มีแล้ว latency ไม่มีแล้ว
นะครับ
ไม่มีแล้ว ไม่มีเลย อ่ะ
โอเค
เฟก็น่าจะสบายหรือเปล่า
อ่ะ
2K CPU เต็มแล้วครับ ก็ 70%
ผมว่ามันไหวอยู่นะ
ไม่ไหวก็อัพครับ มันไม่ใช่เรื่องยากครับทุกคนมันที่จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่มันซับซ้อนอะไรเลย
ใช่ ก็ตามราคานะ
ตามราคา
ครับไม่ยากแต่มันก็เล่นได้อยู่อะนะครับ
อ่ะ
โอเค
ทิ้งกันไว้ด้วยพลังดิบแล้วกัน
ได้
ผมปิดหมดเลยนะ อันต้าไหมทับไปหน่อยนะ พลังดิบตายคู่หรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะครับควร
อย่างน้อยต้องพึ่ง frame gen 2x
ใช่ ต้องเปิด
ต้องเปิด
เกมนี้ต้องเปิด
อย่าหาเล่น โอเค
ครับ
CBP Cyberpunk 2077 ครับท่านผู้ชมครับ
มา
เนี่ย Cyberpunk เนี่ย 4K เดียวล้าน frame gen 2x
ครับ
เปิดผ่านปะ
ปรับสุด
โอ้ยคิว
เปิดเลยเหรอ
กูเกือบตาย
โอ้ย
คือบอกงี้ก่อน มัน frame gen 2x เนี่ย หา latency ไม่เจอ นี่คือไม่มี latency นะ เพราะว่าเฟรมมันต่ำ ถามว่าเหนื่อยไหมผมว่าเหนื่อย
อันตรายสำหรับ 2x
อันตรายต่อ 2x อันนี้คือในมุมที่แบบว่า 4x เหรอ ยังได้อยู่ แต่ว่ามีบางจังหวะที่ latency สูง หาวิธีแก้แป๊บนึง ถ้าเราปิดผ่านล่ะ
ปีแค่ผ่าน
ปิดแค่ผ่าน
เลไซโคเหมือนเดิม
โอ้ยปิดผ่านดีขึ้นเยอะครับ
โอเคเลยนะ
ปิดผ่านดีขึ้นเยอะ เห็นป่ะ ดังนั้นอ่ะ ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ย 5070 Ti เนี่ย เปิดเรสุดได้ แต่อย่าเปิดผ่าน
สำหรับ 4K นะ
สำหรับ 4K
ครับผม
The Last Part 2 ครับ
โอเค
72 122 ครับ
8K ใครเล่นได้ <laughs> นะครับโอเค
อันนี้ย้ำอีกรอบ
ยังไง
ดิบ
ดิบครับพลังดิบนะโคตรแรง 2x ก่อนนะครับ
ปรับ balance นะ
balance ครับ
2x นะ เนี่ย
ครับ
พอเป็น 2x แค่ 2x พอนะ โอ้โห เหลือจัดครับ อ่ะ อันนี้คือ 2x
อ่ะ
แม่งแรง
แรงจริงแรงจริง
แต่ยังไม่จบนะ
มัน50ซีรีส์แล้วนะครับ อันนี้วาโลแล้วเนี่ย
อั นนี้พี่ให้ภัย 4K
ครับ
270 IQ จะไป 400 อยู่แล้ว
โอ้400ให้เห็น
ไม่มี latency นะ
ครับผมไม่มีเลยครับ
ไม่เกมแล้วไม่กิน CPU แล้ว
อืม
ว่าเห็นไปวันไหนเหรอวัน5กันยา อ่ะไป
ครับ อ่ะ
ดูไหม
ดูมได้
4K
ครับ เดียว balance
Frame Gen
2x นะครับ แล้วก็เปิด path ด้วยข้างบน
เปิดผ่านเรลีคอนโอเคปรับสุด
ใช่แล้วก็ Ultra Nightmare
โอเค
ครับ
โอ้โหเฮีย
แม่
ผมไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ใน 2x ว่ะ
อ่ะใช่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 คือมันเปิดผ่านแล้วไงก็ใช่
ก็ใช่ไง แต่ก็กินแบบว่ากินโหดอยู่นะ
ใช่ กินเยอะกินเยอะนะครับ
ไปยังไงวะไปงี้เหรอไอคิวกูโดนยิง
พี่อยู่ไหนอะอ๋อ
เดี๋ยว
บินไปเลยแหละ
เช็คก่อน
ครับ ครับผม
ไหวคู่ว่ะ
สบายแล้วนะครับ
ไอคิวมันต้องโดดนี่มันจะโดดมาฟู
โอเค
ฟู108 108โห
ครับ
ไม่เป็น latency นะ
ไม่มีนะ
เอากูตาย ขออนุญาตเปิดร่างเต็มคือ
ร่างเต็ม
4x อ๋อสบายอันนี้ จริงๆ ผมพูดตรง Marvel Rivals ครับ
มา 4K
4K Ultra ดิบเหรอ
พลังดิบก่อนไหม
อ่ะ 4K Ultra ดิบครับ
ครับ
เอา
โอ้ พลังดิบนะ
โอ้ยดิบดิบดิบเอาจริงๆนะสาระนะ กิน VRAM เหมือนกันนะ
เออ เกมนี้
4K กิน 10 นะ โอ้คิวก็ไม่ได้เท่าไหร่วะผมว่าผมยืนได้วะแต่ว่ามันอาจจะไม่ smooth นิดนึง
มีอาการแหละ ผมว่า
62 กับ 107 อ่ะ โอเคไหม
แล้วก็ frame gen 2x
เดีย Quality 2X ครับ
ครับ
ลั่นมาแล้วครับนะครับ
มันดูก็130แรงจริงนะ
เออ แม่งแรง
นี่ครับตาย
โอ้โหถ้าเปิด 2x แค่ยอมเปิด 2x นี่คือ รู้สึกว่าไหลกว่าเดิมเยอะเลยครับคุณคิว ไปแมนไหมไปแมนเปิดเลยได้ไหม 4K Dear Run Frame Gen 2x
อ่ะ อันนี้คือ Spider-Man ปรับสุดหมดเลยนะครับ
2x
2x นะครับ เปิดเลสุด อะไรสุดนะ
4 Ti ใช้กับ i5 หรือ Ultra 5 ดีครับ ตอบไม่ได้ ดีทั้งคู่
ครับ
ใช้กันใช้ถ้า 2K 4K ก็ไม่ต่างหรอก IQ บิน
อ้าว
IQ ตัด
อยู่ๆเกมก็ดีด
4K ของผม 70 กว่าเฟรมครับ โอเค
Stellar Blade สุดท้าย
เดียว balance Frame Gen 2x
ครับ อันนี้ frame gen 2x นะ
จบละไม่ต้องเล่นละเอียอย่างงี้
พอแล้วมั้งนะครับ
โอ้โห จบแล้วครับ ต้องลงมาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ Stellar Blade สวยจริงๆครับเอ้ยไม่ใช่ครับ มันจบจริงๆครับพูดผิด ไปไหนต่อไปนี่ไปรู้นี่เหรอ
พี่ลงผิดทางอ่ะ
เอากูต้องทางไหนล่ะ
ต้องลงอีกทางหนึ่ง
เอามึงไม่บอกกูล่ะ
โอ้ถ้าลงบันได
อันนี้คือ Frame Gen 2x นะ
ครับ โอเค
เวครับ
4x 400อ่ะ
กู300อ่ะ 4K อ่ะ
ยังไงก็ได้เกมนี้
ดิบไหมดิบไหวไหม
อ่ะดิบ off เลย
โหดิบนี่แม่งท้าทายพลังจัดเลยนะเชี่ยดิบไหวคิว
อุ้ย
100 120
โอ้ยนะครับ
เอ้ย ดิบนะบางคนบอกหาผมอวย frame gen ไม่ได้นะ
โอ้โหเล่นได้ทั้งคู่ครับ
ดิบยังเล่นได้เลย
อืม
ก็เดี๋ยวไว้พักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวว่ากันในวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงสำหรับตัว RTX
5080
5080 พรุ่งนี้เจอกันครับ
อ่า
5080 ไหวไหมที่ 2K หรือ 4K แล้วก็ผมจะไปค่ายแดงละ
ให้แดงละ โอเค
นะครับจะเป็นยังไงติดตามรับชมกันแล้วกันฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับสุดท้ายแล้วคลิปนี้แม่งโคตรมีประโยชน์
อืม
ฝากไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ดีครับ